สวัสดีครับวันนี้ก็มาคั่วกาแฟไว้สำหรับใช้ที่ร้านนะครับ ก่อนอื่นก็เอาเมล็ดใส่เข้าไปบน hopper นะครับ จากนั้นเราก็ชาร์จเมล็ดลงไปในเครื่องคั่วนะครับ ทีนี้เราก็คอยๆดูสีเมล็ดกาแฟเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงแรก ๆ ที่ใส่เมล็ดเข้าไปก็จะเป็นสีเขียวอ่อนอยู่นะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเรียกว่าช่วง yellow นะครับ เมล็ดของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ ร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบ องศานะครับ โดยประมาณนะครับ ตอนนี้นี่กลิ่นจะเริ่มเหมือนกลิ่นขนมปังอบนะครับ ส่วนอันนี้เมล็ดกาแฟของเราก็เข้าช่วง first crack นะครับ อุณหภูมิ ร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย องศาโดยประมาณนะครับ เป็นจุดที่เรียกว่าเมล็ดกาแฟเริ่มสุกแล้วนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะได้ระดับความเข้มที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใกล้จะเอาเมล็ดออกแล้วครับ แล้วก็เอาเมล็ดออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรื่องกลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงครับหอมมาก วันนี้เราคั่วกาแฟกันประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ แล้วแล้วก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เทรวมกันไว้ในกล่องเดียวกันนะครับ เพื่อเตรียมนำไปแพ็คลงถุงนะครับสำหรับเมล็ดที่เพื่อนๆเห็นก็คือเป็นเมล็ดไทยบราซิลนะครับ ที่ร้านขายเป็นอเมริกาโน่เย็นแก้วละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ